เฮ้ย ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมเน่เฮชินนะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว เข็มขัดมาสไรเดอร์บิลกันนะครับผม เรามาดูรายละเอียดของขวดก่อน เลยนะครับผม นี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้ขวดนี้จะเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับ วิธีเช็คก็คือถ้า ถ้าเราคว่ำขวดแล้วเนี่ย แล้วอ่าตรงเนี้ย เราสามารถเอานิ้วจิ้ม แบบนี้ได้เนี่ย ทุกคนสังเกตนะว่าอันเนี้ยมันจะขยับ ถ้าเราจิ้มแล้วมันขยับเนี่ย แสดงว่ามันเป็น ดี เอ็กซ์ อันนี้ ดี เอ็กซ์ ทั้งสองนะครับ นะ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าใคร ไม่รู้อ่า base map ของมันสามารถมีอยู่ตรงนี้นะครับ อาร์ ที แล้วก็ อาร์ ที ถ้าเราเจอขวดที่ อาร์ ที เหมือนกันแบบนี้แสดงว่ามัน base match นะครับผม นะครับ เรามาดูที่ตัว Rabbit กันก่อน Rabbit มันจะเป็นกระต่ายนะคะ ไม่รู้ในห้องทุกคนเห็นชัดไหม นะครับ นะครับผม แล้วก็แท้งก็จะเป็นรถถังนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดไหม เรามาดูที่ เข็มขัด ตรงนี้ กันเลยนะครับ ตรงนี้สามารถหมุนได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นแบบ อ่า อะไรนะ
เฟืองครับ
เฟืองนะครับ โอเค ถ้าในเรื่องจริงนะ ถ้าเป็นในเรื่องนะครับ เราใส่ขวดนะครับ แล้วในขวดอ่ะมันจะมีแก๊ส แก๊สอะไรแล้วนะ
เกตอะไร
แก๊ส <laughs> นั่นแหละถ้า
เกตอะไรแล้วฟ้าก็จำไม่ได้แล้วครับ
ถ้าทุกคนรู้ชื่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้ว แล้วมันก็เชื่อมต่อมาเนี่ยครับ มาตรงนี้ปึ๊บ มาปึ๊บ แล้วก็
แก๊สเนบูล่าหรือเปล่า ใช่ไหมฟ้าจำไม่ได้แล้ว
แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีแบบฟุบ แล้วก็พอหมุนปุ๊บแล้ว แล้วมันก็จะแปลงร่างให้เรานะครับ ทุกคนลองนึกภาพในหัว หลับตาแล้วก็นึกภาพดู นั่นแหละครับ <laughs> แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ถ่านเป็นจิ้ม จิ้มแล้วก็ดึงออก
ใส่ถ่านกี่ก้อนครับ
ใส่ถ่าน มันจะไม่ได้เอาสามก้อนนะครับ สามก้อน
สาม เอ สอง สามก้อนนะครับ
สามมีสามก้อน ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของเขา
อืม
นะครับ
ที่เข็มขัดมีช่องเสียบอะไรได้บ้างครับ
ช่องเสียบ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ hazard ซึ่ง คลิปต่อไปจะเป็นรีวิว hazard
อ๋อ ฮาศาสตร์ของโมนี่ก็มีเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาเรามารีวิวคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
โอเคครับ แล้วก็ข้างหน้าใส่ขวดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใส่ได้สองขวดเบสแมทของมัน สามารถใส่สลับกันได้นะ แล้วก็มันก็จะขึ้นเบสแมทอยู่ดี
อืม
นะครับ
ขวดโมเน่ก็มีเยอะเนาะเดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิวเนาะ
ปึ๊บ
อันนี้รีวิวแค่ อ่า คู่เบสแมทที่มากับเข็มขัดแล้วกันนะ
แล้วก็ เดนเดน เดนนี่คือสายนะครับ เป็นสายโมที่ อ่าไม่ใช่สายของมันนะครับ สายของมันอยู่ไหนเหรอ
อ่า สายของมันป๊าป๊าเก็บไว้แล้วครับ ถ้าวางโชว์มันจะหักนะครับ
ใช่
ก็สายของมันก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้เป็นสายโมโฟมยางเนาะ
วิธีใส่ นะครับ ก็เหมือนเข็มขัดทั่วไปนะครับ กดอันนี้สอง ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าขอขายของหน่อย ถ้าใครอยากจะไปดูสายโมก็เข้าไปติดตามที่ช่องของป๊าป๊าโมเน่ได้ในช่อง ที เอ็ม อาร์ Review นะครับ
ครับผม
ที เอ็ม อาร์ Review
ครับผมไปติดตามกันได้นะครับผม
นี่
โอเค เข้าสู่เนื้อหาต่อ นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ลำโพงลำโพง ลำโพงอยู่ไหน ลำโพงอยู่ไหน
อยู่ด้านบนครับ ข้างช่องเสียบฮาศาสตร์
ตรงนี้ นะครับ ลำโพง นะครับผมมาดูด้านหลังก็จะเป็นเฟืองมากมายวงกลมอะไร แล้วก็มีแบบสายต่อที่เชื่อมต่อมาตรงนี้แล้วก็ นะครับผม นะตรงนี้ก็จับได้ นะครับผม ก็เราไปแปลงร่างกันได้เลยนะครับผม เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราดู ลอง ประมาณนี้ นะครับ ซา จิเกะฮาชิมิกะ เฮ้ยชิ นะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายของมันเลยนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะ
โอเคโมเน่อธิบายหน่อยว่าแปลงร่างตั้งแต่เริ่มต้นน่ะแปลงยังไงครับ
อ่า
เผื่อเพื่อนๆซื้อมาครั้งแรกนะครับ
ครับผม
ขั้นตอนแรกเราเปิดเครื่องแล้วใช่ไหม
เปิดเครื่องเราไม่ต้องเขย่าก่อนก็ได้นะครับ
อืมเขย่าเพื่อความสนุกให้เหมือนในซีรีส์ใช่ไหมครับ
แต่ว่า ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ใส่ไป นะครับ หรือว่าจะใส่สลับกันก็ได้นะครับ
อืมได้หมดเลยเนาะ
แล้วก็เบสแมท
ครับ
นะครับ
หลังจากนั้นก็
แล้วก็ หมุนตรงนี้นะครับ เอชิ
โอเคครับแล้วทีนี้ถ้าไม่ตายล่ะ
ถ้าไม่ตายก็หมุนตรงนี้
หมุนต่อได้เลย
นะครับ สองสองสอง ก็โมเน่ขอบอกก่อนนะครับ ว่าที่โมเน่พูดไปนะครับ เอ๊ะ ก่อนอันนี้ซาจิเก้ฮาชิมิกะเนี่ยมันแปลว่าเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่า ทุกคนสามารถไปดูภาคไทยได้เลยนะครับตอนแปลงร่าง
อืม ครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็เป็นไงบ้าง
ก็นะคะผม ถ้าชอบน้อยก็กดไลค์ถ้าชอบมากก็กดติดตามถ้าชอบมากมากมากก็กดติดตามให้มากมากมากด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องโมเน่เฮชินด้วยล่ะเอ้ย โมเน่เกมมิ่งด้วยล่ะไปละ
อ๋อวันนี้มีสองช่องนะครับอ๋อโอเคครับ
ได้ครับอีก อีกช่องหนึ่งเป็นอ่าเกม
อ๋อโอเค งั้นก็วันนี้ก็
บ๊ายบาย
bye bye อย่าลืมช่องป๊าป๊าด้วยนะ
ครับผม
ทีเอ็มอาร์ Review นะ
ที เอ็ม อาร์ Review ไปละ